สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย FC แฟนคลับยายป่วง ตีนเปิ่ม ลำเพลิน OFFiCIAL มื้อนี้เฮาก็มาแห่กฐินนะคะ แห่กฐินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
ของกูเท่าไหร่วะของกู หวานหวาน
เฉพาะสามต้นนี่ 50,000 ได้พี่น้องนี่ 50,000 นี่สามต้นนี่ 50,000
เห็นสามอัน เดี๋ยว ยับ เดี๋ยวนะ ก่อนจะไปยับไป เดี๋ยวพี่เข็ม พี่เข็ม เอามาถือส่วนหลังกันมาเนี่ย
ต้นของพระเอกเข็ม
ล้ม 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 โอเค โอเค โอเคแล้ว
ได้แล้ว เข็ม ได้แล้ว ล้ม <laughs> ทางนั้นก็ม่วนกันอยู่พี่น้อง
บ้านสูง
เงิน อสม. ร้อย ยายป่วงแต่งตัวผู้เดียว เจ้าของบ่แต่ง
โอเคยัง โอเคยัง ตอนนี้รอแค่ยอดจำนวนเป๊ะๆ เท่านั้น
สามต้นนี่ 50,000 แล้ว เออ ไปแม่ดวงเฮา ไปฟ้อนนำเขาไป ถือไปนำ
ก็จะเป่าหลาย มันแดดร้อนเนาะ
ข้อยก็เป็นอยากม่วน
ข้อยก็อยากม่วนคือกันเดี๋ยวนี้ข้อยอยากม่วน
เออ
เดี๋ยวนี้ข้อยก็อยากม่วนเดี๋ยวนี้
อันเดียวเอาอันเดียวมันขาอ่อนเอามาใส่นี่ เอาข้าวสาร โอ้ บ่อยู่คือเก่าล่ะ มันตื้น
มันแข็งมาแล้ว มันต้อง
เออ มันต้องเลิกกว่านี้ เอาเฉพาะของตู้ข่อยนี่ สามตัวนี่ 50,000 แต่ว่าของเพื่อนน่ะเขาเจ้ารวมเท่าไหร่ล่ะบุ ประมาณคร่าวๆ คือ 500,000 กว่า
ยังไม่รวมของแม่ ภาพของพี่ลำพันธ์
คร่าวๆ แล้วพี่น้อง คร่าวๆ แล้วนะ ประมาณ 500,000 กว่าแล้ว เคิ่งล้านแล้วพี่น้อง
เกือบครึ่ง มันเกือบครับ ที่ครึ่งล้านเลยครับพี่น้องครับ สาธุบุญครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง
บุญ บุญ
อลังการพี่น้อง อลังการ อลังการงานสร้าง
ต่างประเทศชัดบ่ครับ
แต่บ้านฮักปันปันนี่ก็เท่าใดแล้ว
สายบุญทุกๆสาย บ้านฮักของศิลปินสาวน้อยเพชรแพง บ่ว่าจะเป็น FC
มีแต่งามๆ พี่น้อง อันนี้แฮงเท่าใดนี่ เฉพาะต้น
180,000
180,000
2,000 บาท
282,000 บาท
100,000
182,000 บาทค่ะ ต้นนี้ค่ะ
บ้านฮักแอน บ้านฮักแม่ติ๊ก บ้านฮักเก๋ บ้านฮักวัด นี่คือบ้านฮักศิลปิน
28,000
200 พอดี
200 สาธุ
20,000 ต้นละพันเห็นบ่
เนาะ 28,530 บาทเนี่ย
สาธุบุญเกื้อกูลหนุนค้ำ ร่ำๆ รวยๆ อยู่ดีมีแฮง
0 0 โอเค เขียนว่าวัด อ่ะ โอเคจ้า
สามต้นนี้เขียนยัง
เขียนหมดแล้ว 50,000 นี่ไง
เออ
ยังไม่ลงของเจ๊อ่ะ
นี่ประมาณ 22
อ่ะ โอ้ย อย่ากว่าสิ เอาให้มันชัด
22
เอาเขียน ตัวนี้
ตอนนี้รอยอดจำนวน
บ้านไหน
จำนวนที่แบบแม่นๆ นะครับ รอยอ
ตอนนี้กำลัง
นี่ของป๋าอำนาจ 22,000 ป่ะนะ ของป๋าครับเนาะ
รอจำนวนยอดกลมๆ ครับ
ค่ะ เดี๋ยวรอค่ะ
ครับ เดี๋ยวเฮาไปเดินทางเลยครับพี่น้องครับ
คุยกันไหม
มีอันเดียวที่ไม่รู้
ฟ้าข่อยคือสวยแท้
สวยเนาะ
สวย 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 เป่าแม่สวยบ่ลูก ตัวนี่แม่เนี่ย
เงินอีเหรียญเงินอีหลีเด้นี่เนาะ
มันหมดอ่ะ
โอ้ย กูม่วนผู้เดียว ยายใบนี่สิหลุดแล้ว ยัดเข้าอย่างนี้ นี่ นี่ นี่ไหม นี่เห็นไหม เออ นั่นแหละ ไม่ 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 อีกใบหนึ่ง เออ เออ นั่นแหละ เออมินให้
ตามต้นหามื่นนี่ก็พอแฮงแล้วเด้
<laughs>
เนาะอย่าเนาะ
ไปเฮา <laughs> แค่คิดก็บาปแล้ว
แค่คิดก็บาปแล้ว
ยูทูบเบอร์ก็กองกันเอเล่มื้อนี้ <laughs> จะว่าช่องใดเป็นช่องใด อันนั้นคืออาจารย์สนชัยไพบูลย์พี่น้อง พ่อปู่
โอ้ย
ลุงนภาฟ้าเสียงสนเอาถือแน่มึงไง
ฉันจะไปหาน้ำกินฉันหิวน้ำ
โอ้ย
นี่น้ำบ่
บ่มีไปเบิ่งโลดบ่ทันได้เชื่อปานใด เบิ่งเสียเหลียงๆพี่น้องรอเฮาแต่งตัวเจ้าของบ่แต่งนำเฮา นัดแนะกันอย่างดีเด้เมื่อคืน แต่ใส่เสื้อลายดอกไม้จังซี่เฮาก็ย้านคันเฮาบ่แต่งเฮาก็ย้านเขาลงมาย้านเขาว่าบ่ล่ะ นัดแล้วคือบ่แต่งอีหยังจังซี่นะปรากฏว่า คือเห็นนั่นล่ะ
คนที่ออกมา
ก็นั่นนั่นล่ะ
อาจารย์สาวเขาแทงออกมา
เออ จ๊ะเอ <laughs> จ๊ะเอกกับพระเอกต้นแล้ว
กองเจอกัน
สวัสดีค่ะ เออพระเอกต้นวิมลชัยค่ะผู้บ่าวยายปวงค่ะ ไอ้ผู้บ่าวใหม่เด้นี่
ต้น
เพราะว่า
ตีนเปิ่ม
<laughs> เพราะว่าเขาเจ้าอยู่เมืองพ้นแม่ค่ะยายปวงอยู่บ้านไผ่แม่ค่ะ
อยู่ใกล้กัน
เอออันเมืองพ้นของใหญ่บ้านไผ่ของน้อยจังซี่ไหมค่ะ <laughs> ก็เลยมักบ่าวเมืองพ้นค่ะ <laughs>
มื้อนี้คือสวยแต่ยายปวงคือสวยแต่มื้อนี้
อุ้ยบ่สวยจังได๋เนาะ
สวยเป็นพิเศษ
ก็เฮ็ดบุญกับตันพระเอกต้นเด้ก็เลยต้องสวย
ครับ
อันกันสิเฮ็ดแบบผู้ให้มันก็ผสมเขาเนาะ
จะแห่กี่โมงบ่นะเล็กน้อยก็แห่แล้วครับพี่น้องครับเริ่มสิแห่แล้ว เริ่มสิแห่แล้ว ชัดเจนครับเชียงใหม่ครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอมานะครับไม่กับแชร์ได้ครับพี่น้องครับแชร์บอกบุญกันให้เห็นกันทั่วโลกเลยนะครับผมบอกบุญกันให้เห็นทั่วโลก พี่น้องเบิ่งหลายๆพอพี่น้องเบิ่ง
ป้า1,300เหรอ
บอกบุญซอยกัน
ยายปวงงามคักปะนะเอ้ยเขาเม่นมาอยู่กับว่าอ่านให้ยาย
คนละแช่คนละแช่ โอ้ยอ่านอยู่
ยายปวงงามคักปะนะ
เอาสิอ่านให้ฟังไหม เพิ่นอยากว่าอยากให้ย่องยายปวงแน่พะนะ ยายปวงงามๆมานะ
โอ้ย
โอ้ยบ่โอ้ยปวงสวยแท้พะนะ
มื้อนี้สิเลี้ยงลงทานหลายๆเลี้ยงพระเอกต้น
อัน ผู้ช่วยพวงนั่นผู้สาวพวงของไงบ่ล่ะพะนะเอา
อ้ายเบิ่งแต่หน้าโลดค่ะหน้าสำเร็จของฉันนั่นล่ะค่ะ สาวบ้านไผ่เนาะ มื้อลงทานหลายๆอันบางไดเนี่ยกินแซ่บๆสิดึงอันแขนพระเอกต้นแล่นต่ำแล่นต่ำเด้อค่ะ
มันมีลงท่านหลายบ่
หลาย
หลาย
เป็นไหว้แล้วติเขาเจ้าทอดกฐินก็สิไหว้เด้ลงทานก็ได้
โอ้
นั่นไปให้
ครั้ง 1,400 คนนะครับเห็นบ่พี่น้องแชร์ให้แชร์ให้
แค่พี่น้องแค่
พี่น้องแชร์ให้ 1,400แล้วพี่น้อง 1,400แล้ว
จ้า
แชร์เด้อพี่น้องมาเบิ่งกฐินเครื่องล้าน
กฐินครึ่งล้าน
ยัง
ปรากฏการณ์ของวงการหมอลำค่ะ
ยอด แมนครับ
ปรากฏการณ์ของวงการ
โอ้ย
พระเอกลาหน่อยมาแล้วสวัสดีค่ะป้าสวัสดีค่ะมาแล้ว
ละน้อยสวัสดีค่ะ น้องโอ้
บู
ยกล้องจะของชัดๆไหนมาไทยใกล้หลาย
มาเพิ่งเบิ่งนี่แท้
สวัสดีค่ะโอ้ยพูดอะไร
ที่ลอนดอน
อ๋อสวัสดีค่ะ
มาเนียบแท้ โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ขนตา ขนตาปลอมไหม
โอ้ย โดนแกล้งอีกแล้วพี่คะ
ว่าสิบ่ได้แต่งหน้าน้ำมู ยังไม่
สะออนต้นนี้ต้นนั้น180,000ต้นใบละพันน่ะนะ180,000เท่าไหร่วะ185,200อย่างนี้ล่ะ
ไปเอาของซอยน้องๆนางล่ำที่แรกนางล่ำมาท่านในมี
เอา
รวมแล้วเท่าไหร่
สูตรไปเอาสูตรเอายางซอยแล้วก็ นางล่ำอันแล้วก็หากันแต่งหน้าแล้วก็ไม่เฮ็ดต้นกับ
389,243 ยังไม่รวมของแม่ภาพ
รวมแล้วใช่ไหม
พี่น้องแชร์ซอยกันเด้อพี่น้อง
เพราะแม่ภาพกำลัง
แชร์ค่ะพี่น้องแชร์แชร์แชร์ลงมาแล้วโอนมาแล้ว
แชร์กันครับครับขอบคุณ
ยังไม่รวมของแม่ภาพ
พี่น้องเบิ่งยอดเด้องวดประมาณ2 4 3ยังบ่รวมของแม่สุภาพแล้วค่ะ
ยังไม่รวมอาวัดเขียนสิ 3
300,000พี่น้องเอ้ย ผ่อนซ่อนให้
เฮ็ดคักแล้วจ้าแม่ผู้ใหญ่
สวัสดีค่ะแม่บันเย็น
บ้านแม่ผู้ใหญ่ซื้อวันตามมาได้ใส่จ้า
คนตาลจานจากกันโกโก้ซาลอนค่ะ
โอ
อยู่ข้างวัดค่ะ
้ อ่างแต่ว่าอันบ้านอยู่ไกลน้ำอยู่ไกลวัดเนาะก็สิเอาต้นกกเนาะมาเฮ็ดเนาะ
แม่นค่ะ ต้นกกบ้านแพง
อัน นี้ต้นนี้ของ
ของแม่ปวงค่ะ
แม่พวงห้องเองเลยบ่
เพราะแม่ปวงเป็นคนถือค่ะ
โอ้
พอแม่ปวงห้องเขาไม่หนีหรอกค่ะ
โน่ได้ห่วม
สามต้นนี่50,000นี่
สามต้นนี่50,000
จ้า
50,000แล้วเนาะมีหอดใบพัน
นี่50,000
เอ๊ะ อุ้ยเสือเอวลอย เป็นจะได้บุญก็มูเนาะมันนี่ ใส่เอวลอยไปวัดมาเลย แม่
อันถือกต้ม
เซียนเขาให้มัดไว้แอวตัว
เออ มันไหลลงมันบ่มีสายหัดถือกต้มแหมถือกต้มให้แต่งผู้เดียว
แต่งว่าเป็นหมู่อยู่
อสมเห็นหัวโหลนโขกๆอยู่
แต่งว่าเป็นหมู่อยู่ บ่เสียเปรียบแนวบ่เสียเปรียบ
มาเบิ่งต้นนี้พี่น้องต้นของปู่สนชัย งามบักคัก ต้นนี้งามค่ะ อันนี้ก็นางงามตกรอบค่ะ
ถ้าเขารอบเขาคือบ่เว้าหาดอก
เนาะอีหลีบ่เว้าหาตัวตกรอบ
นอกจากซุ่มตกรอบเขาสิว่าแหมอีนี่ตกรอบเออน่ะเว้าหา
แม่นต้องภูมิใจเด้ เห็นบ่ที่หนึ่งเขาบ่เขาถามหาเจียง เงียบไปเลยแหม
อีนี่บ่ตกรอบเออ
เออ ว่าอีนี่ตอบคำถามบ่ถูก
เฮ็ดผมจักโมงเนี่ย
ถ้าตี 5พุ่นเด้นี่
อีหลีนี่แม่
เออ
ก็สิก้าวได้นะ
เออ ก็สิก้าวได้
แต่งหน้าร้านใดอ่ะ
อันกกโพซาลอน
ไปสวรรค์คนตาแต่แม่ป้า คนตาแบบไหนนี่แม่
อันนี้ผู้ดีกินผงชูรสเบิร์ดบอกคือเหลือแต่อันหา
มันเหียนมันแงคิ้วมันเคียงก็เลยต้องเอากรรไกรเล็มออก
มันเคียง
อันนี้บ่เคียงบ่ปะเนี่ย
บ่เคียงครับเพราะว่ามันอยู่หางคิ้ว
หลีหูลาตูตัวนี้
บ่เป็นหยังอยู่นี่ ปี้มาแล้วพุ่น
เคยมาซื้อซักเจ้าเคยมาเบิ่งโกสุมเขาแข่งเรือบ่
บ่
เป็นจังซี่ล่ะ
เจ้า
แต่ละกลุ่มดนตรีสวนกันจังซี่ล่ะ
เอาพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปใหม่ค่ะกำลังสิแห่แล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ